สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ SmartGold ภาพรวมตลาดทองคำโลกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐานทางกำไร ปิดตลาดนะครับปรับตัวลดลงประมาณ สิบเจ็ด เหรียญ ณ ขณะนี้ทรงตัวอยู่ที่ระดับราคา สี่พันสองร้อย เหรียญ โดยภาพรวมตลาดนะครับยังคงรอความชัดเจนนะครับในช่วงของคืนวันพุธที่จะมีการประชุมเฟดและลดอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของปีนี้ น้ำหนักตลาดตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรทองคำจะไปต่อได้หรือไม่หลังจากลดอัตราดอกเบี้ย เชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขนะครับ เอ่อแม่ทองสุขผู้นำการลงทุนในทองคำผ่านระบบออนไลน์ หรือจะ Take Physical Gold ก็ได้โดยขณะนี้มีถึง สิบสาม สาขานะครับ สิบสาม สาขา จะมี สิบสี่ สาขาในอีกเดือนหน้า อีกสองเดือนข้างหน้าครับ ก็คือที่แฟชั่นไอแลนด์ แล้วก็ตอนนี้แม่ทองสุขเราก็มีจำหน่าย silver แท่งนะครับ ขนาดเล็กสุดก็คือ หนึ่งร้อย กรัม ขนาดมาตรฐานก็คือ หนึ่ง กิโลนะครับ หนึ่ง กิโล silver ก็ประมาณ ประมาณบวกลบที่ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นหกพัน อะไรแถวๆนี้ราคาแกว่งอยู่ คราวนี้เรามาดู การวิเคราะห์ราคาทองคำใน สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพัน เอ่อ วันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จนถึงประมาณวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราคิดว่าราคาทองคำเนี่ยใน ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุด จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ ธันวาคมก็คือการประชุมกับเฟดนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทุกคนพอทราบดีแล้วว่าเฟดเนี่ย กำลังจะประชุมในวันที่ เก้า และ สิบ แล้วก็มีเป้าหมายว่า นักวิเคราะห์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในเครื่องมือเฟดวอทเนี่ย คาดว่าน่าจะมีการลด ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งแน่นอนการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย จะนำมาสู่ การปรับตัวสูงขึ้นของทองคำอย่างมาก หรือในทางกลับกันถ้าเกิดไม่ลดนะครับ ก็จะทำให้ทองร่วงลงมาได้ แต่การร่วงของทองคำน่าจะไม่หลุด หกหมื่นหนึ่งพัน บาท ตอนนี้เรามาดูว่า ราคาณขณะนี้เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยที่ระดับ ทองคำของตลาดโลกมาจอดบริเวณ สี่พันสองร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ ทองไทยเนี่ยมาจอดบริเวณ หกหมื่นสามพัน สี่ร้อย บาทต่อบาททองคำบวกลบเนี่ยนะครับ เอ่อ ตอนนี้สิ่งที่จะตัดสินใจการขึ้นหรือลงหรือไปอย่างไรเนี่ย มาอยู่ที่ นโยบายของเฟดที่จะประชุม แน่นอนครับถ้าเฟดมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ถ้ามีการลดดอกเบี้ยก็จะทำให้ราคาทองคำ ปรับตัวสูงขึ้นทันที แต่หลังจากนั้นก็ต้องดู statement ของเฟดต่อ ซึ่งแน่นอนโดยส่วนใหญ่ statement ของเฟดเนี่ยก็จะเป็นเชิงกลางๆที่ อาจจะไม่ได้บอกบวกหรือลบเพราะเฟดโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะต้อง ไปตามสภาวะเรียลไทม์แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมากที่สุด ดังนั้น กล่าวโดยสรุปณขณะนี้ก็คือว่า กล่าวโดยสรุปก็คือว่า ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่กำลังจะออกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังเสร็จประชุมในวันที่ สิบหก ก็จะเป็น เรื่องของ Non-Farm Payroll ซึ่ง โดยองค์รวมเนี่ยตลาดกำลังมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตอนนี้อ่อนแอลงแล้วก็ โดยองค์รวมก็กำลังมองว่าการอ่อนแอลงของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็จะนำมาสู่การที่จะต้องบีบบังคับให้เฟดเนี่ย จะต้องลดดอกเบี้ยลงมาอีกนะครับโดยมีเป้าหมาย ขั้นต่ำเนี่ยคือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ สี่ ดังนั้นการลดดอกเบี้ยของเฟดนั้นมีไม่น้อยกว่าสองครั้งแน่ๆนะครับถ้าไม่ลดครั้งนี้ก็ต้องลดในเดือนมกราคมอันนั้นเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างแน่นอน นะครับ ทีนี้ สิ่งที่พวกเรา เฝ้ารอคอยแน่นอนวันศุกร์ละซึ่งตอนนี้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวทไปทางว่าคงลดดอกเบี้ย นะครับ เอ่อคราวนี้ เป้าหมายของราคาถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยเรามองว่าประมาณ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ออนซ์ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นเป้าหมาย ราคาที่เราคาดว่า น่าจะมีโอกาสไปถึงแล้วก็คงจะจบ ปีนี้อย่างน้อยที่ตรงนี้ได้หรือบวกลบแถวนี้ นะครับอาจจะไม่ได้สร้าง new high นะครับ แต่การจะสร้าง new high หรือไม่ new high เนี่ยทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยขึ้นกับ ข่าวหลังจากเฟดลดดอกเบี้ยแล้วก็ dollar index ซึ่งตอนนี้โดยองค์รวมก็บอกว่า dollar index อยู่ในทิศทางที่ดูอ่อนค่าลง อ่อนค่าลงเพราะว่าเศรษฐกิจแย่แล้วก็ เราจะเห็นได้ว่า โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยก็น่าจะมีสูงเพราะว่า bond yield ของสหรัฐอเมริกาก็เริ่มปรับตัวลดลงคือ bond yield ก็มักจะ เอฟเฟกได้เร็ว กับสภาวะที่เราเรียกว่าดอกเบี้ยกำลังจะลดลง bond yield ก็ลดลงก่อน ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราคาดว่า สภาพรวมของตลาดเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้น แน่นอนถ้าเกิดมันพลิกโผ เราเชื่อว่าระดับราคา หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยน่าจะเป็นระดับราคาที่รับข่าวร้ายและเอาอยู่ได้ นะครับซึ่งเราให้น้ำหนักว่าโอกาสที่เฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยก็จะเหลือแค่ประมาณไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือให้น้ำหนักว่าถ้าไม่ลดเลยเนี่ยมีโอกาสสัก สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับเพราะว่าเราให้น้ำหนักในการลดดอกเบี้ยไปถึง แปดสิบ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เอาละครับสำหรับโดยองค์รวมก็ต้องบอกว่า ภาพหลักๆของ ตลาด silver ตอนนี้ซึ่งเป็นคู่ค้ากับทองคำเนี่ย มันกำลังปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง ดังนั้นถ้า silver เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องโดยส่วนใหญ่แล้วทองคำ ก็จะตามกันไป ซึ่งแน่นอนทั้งสองตัวนี้โดยส่วนใหญ่ก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับแล้วก็โดยหลักการก็มักจะใกล้เคียงกันเป็นแบบนั้นครับ เอ่อโดยองค์รวมก็ต้องบอกว่าอืม ภาพหลักๆเนี่ย ก็ขอให้ ท่านติดตามเรื่องเฟดกับตัวเลขเศรษฐกิจ หลังจากนี้ ซึ่ง แน่นอนถ้าคนว่างงานเนี่ยยังเยอะอยู่เนี่ย ทองคำก็คงจะต้องได้ประโยชน์ในทิศทางขาขึ้นครับ เอ่อในท้ายที่สุดก็อยากที่จะ อธิบายทุกท่านว่าการลงทุนในทองคำตอนนี้ เป็นจุดที่ต้องบอกว่าถ้าระยะยาวๆเนี่ยทองคำขึ้นแน่นอน นะฮะยาวๆในที่นี้คือหมายความว่ามากกว่าหกเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่แน่นอน แต่ระยะสั้นเนี่ยท่านจะเห็นความผันผวนไม่แน่นอนโดยเฉพาะในช่วงนี้หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสามวันนี้เนี่ย ราคาอาจจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตามเนื้อข่าวได้พอสมควรทีเดียวนะครับ ดังนั้น ก็ต้องบอกว่าถ้าท่านที่เป็นเงินเย็น ซื้อทองคำแบบ สบายๆนะครับ เป็นเงินเย็นเนี่ย อันนี้ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เพราะว่าราคาก็ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมาก ส่วนใหญ่คนที่จะเริ่ม มีกังวลก็คือคนที่ใช้เงิน margin หรือใช้เลเวอเรจเยอะๆ อันนี้ก็ จะต้องระมัดระวัง เอาล่ะครับ แม่ทองสุกตอนนี้ก็เพิ่งเปิดอีก สองสาม สาขาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Imperial สำโรงนะครับ ซึ่งอยู่ในโซนทองคำชั้นหนึ่ง ชั้น G นะครับ Imperial สำโรง Future Park รังสิตนะครับ ที่ ท่านใดที่อยู่โซนรังสิตก็มาพบกับเราได้ แล้วก็ ล่าสุดที่เราเปิดก็คือ ซีคอนสแควร์ ชั้น บี หนึ่ง ทางฝั่งดองกี้นะครับ ดองกี้หรือด้านที่จะไป สู่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะครับ ดองกี้ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตชั้น บี หนึ่ง ของซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ ครับ ก็สะดวกที่ไหนไปที่นั่น แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการซื้อ silver เพื่อการลงทุนระยะยาวๆนะครับ แม่ทองสุกมีแล้วนะครับ ท่านสามารถซื้อได้ในทุกๆสาขา นะฮะ ถ้าซื้อปริมาณมากกว่า สิบ แท่ง อาจจะต้องแจ้งล่วงหน้าเพื่อความสะดวกไปแล้วจะได้ไม่เก้อ นะครับ โทรแจ้งไปที่สาขานั้นๆ เพื่อให้จัดเตรียมของไว้ก่อนได้ หรือล็อกราคาไว้ก่อนล่วงหน้า โดยที่อาจจะต้องวางเงินมัดจำในการที่จะล็อก แต่ถ้าไม่ล็อกราคาท่านก็เพียงแต่แจ้งว่าท่านจะต้องการประสงค์จะซื้อกี่กิโล นะครับ โดยส่วนใหญ่ นักลงทุนก็จะซื้อแท่งละกิโล เพราะว่า สะดวกในการจัดเก็บครับ แล้วก็ต้องย้ำว่า silver ของ MTS Gold แม่ทองสุกเราเนี่ย เป็นมาตรฐานสากล เพราะเราเป็นผู้นำเข้านะครับ จาก ต่างประเทศ แล้วก็ได้มาตรฐานสูง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เต็ม นะฮะ การซื้อ silver ก็เหมือนทองคำนะครับ ท่านต้องรู้จัก ดูแบรนด์เนม แล้วก็เลือกคุณภาพ ซึ่ง แม่ทองสุก MTS Gold เราจำหน่าย silver มามากกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นผู้จำหน่ายรายใหญ่ให้กับตลาด Silver Factory ดังนั้นความมั่นคงมั่นใจเนี่ยมีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่พื้นฐานเดิมเราเป็นผู้จำหน่ายให้กับ อุตสาหกรรม silver ในประเทศไทยเพื่อการส่งออก นะครับ ดังนั้นก็มั่นใจได้กับตรงนี้ แล้วก็แบรนด์เราเราก็รับซื้อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แบรนด์อื่นนั้นถ้าจะรับซื้อก็คงต้องตรวจสอบกันเยอะหน่อยนะครับ เรามีทั้งราคารับซื้อและราคาขายด้วยนะครับ ก็พบกันได้ในทุกๆสาขาแจ้งล่วงหน้า หรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีระบบออนไลน์ในการ saving แต่ silver เนี่ย การ trading เนี่ยยัง ยังไม่มีนะครับ ก็คือต้องซื้อและขายผ่านหน้าร้านได้เลย ซึ่งเราก็มีราคาซื้อและขายให้ท่านเห็น นะครับ เป็นประจักษ์ ก็พบกันได้ใน ทุกช่องทางของการซื้อขายทั้งผ่านระบบออนไลน์และระบบร้าน โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ